ใครที่กำลังมองหาซื้อรถพร้อมซื้อบ้านจบในที่เดียว วันนี้เจ๋งแนะนำมานี่เลยเต็นท์มังกรสาขาดงลิงครับ เราครบจบในที่เดียว เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 400 คันสวย
เดี๋ยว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 เสียขายบ้านแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ฮะ
เสียขายบ้านแล้วเหรอ
เปล่าเราขายแต่รถ แต่ถ้าคุณอยากได้บ้านอะทางนู้น นี่ บ้านสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านทรงโมเดิร์นเล็กๆเล็กๆนะฮะน่ารักกระทัดรัดเข้าไปอยู่ได้แค่หนึ่งคนนะครับผมหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะฮะ
ไอ้อย่างนี้แหละเขาเกลียดมึงวะ พาไปเดินตามสาขา
วันนี้อยู่ที่สาขาดงลิง เรามีรถให้เลือกเยอะมากนะฮะก็เป็นสาขาย่อยของเต็นท์มังกรเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาเลือกดูกันก่อนได้นะครับลองมาดูนะครับผม
นี่คือสาขาดงลิง
นี่คือสาขาดงลิงไม่ว่าจะเป็น X c l o X Series X c l o มันไม่มีนะครับผมมีแต่ X Series Revo อย่างนี้นะครับผม Mazda CX-3 Vios อย่างเงี้ยนะ Mitsubishi Attrage โอ้โห
อันนี้แค่เราขับแค่เราจอดโชว์นะ
แค่จอดโชว์
เพราะ
จริงๆ
รถสต็อกในศูนย์รถสต็อกในศูนย์เราเนี่ยเพียบเลย
เพียบเยอะเลยนะครับผมไม่ทำไมมันโหวงเหวงอย่างนี้วะ
ไม่วันนี้แต่ พนักงานแต่ละคนเนี่ยติดเคสหมดเลย
อ๋อเขาพาลูกค้าไปดูที่สาขากันหมด
ใช่ ล่าสุดถึงว่าคนล้างรถเนี่ยต้องมาขาย
ต้องมาขายแล้ว
รถใช่ทำไมไปแอบมองเขาอย่างนั้นล่ะ
เขาเห็นผมหรือเปล่าวะ
เห็นนี่ข้างนอกเห็นหมดเลย
พี่ลองเข้าไปดูเลย พี่ส่องผมจากข้างในแล้วป้าผมอยากเห็นแล้วพี่เขา
ลูกค้ามาซื้อสดด้วยเนี่ยพี่ก็บอก
เนี่ยพี่ลอง
เออ
สัมภาษณ์ดูก็ได้ครับ
ลูกค้าเห็นผมจริงๆนี่น่ะ
FC อยู่นะครับ
เห็นเห็นเห็น
เห็นเหรอ
เป็น FC แล้วก็ดูประจำ
เห็นเห็น
เห็นนะ
ไป
น้องผู้ชายเนี่ยครับเป็น FC ตัวยง
อุ้ย กราบสวัสดีลูกค้าครับสวัสดีครับ อย่าทายเอาแม่ด้วยพี่เบอร์หน้าแม่ไว้เอาหน้าผมปิดไปแทนนี่ ลูกค้ามาดูรถคันไหนครับผม
ลูกกำลังเอามาให้
โอ้กำลังมาเบิงรถบ่จ้า สิ กำลังเดินทางมามันขับมาเองบ่ เชี่ยรถผีรถผีสิขับมาเองแล้ว รถกำลังเดินทางมา จะบ้า เอาสดเลยป่ะครับแม่คันนี้
อ๋อที่เอาชุด
เอาสดละแม่จะต้องมาว่าดอกมันต้องเอาเลย
เอาแค่
เอากลับบ้านได้แม่อย่าเอามาปุ๊บนี่ผมบอกกลับเลยเด้
คันรถให้หลายๆก็สิเอาชุดเดียว
เพราะว่า มาฮอดนี่ปุ๊บขายอย่างเดียว แม่สิบริกลับไปตัวเปล่าต้องเสียเงินแน่นอน บริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์นะจ๊ะคุณแม่จ๋า
คิดตังก็ลดให้แน่น้ำใจ
เดี๋ยวลดให้นะครับผม
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้380,000
อ่ะเอาไปเลย 308,000โอ้ย 80,000เท่าไหร่นะ500ลดสัก500
แม่อยากได้เท่าไหร่ เดี๋ยว ตอนนี้38,500 ครับ
มันเข็มเนาะสู
389,000
389,000แม่อยากได้เท่าไหร่ครับ
แม่อยากได้เท่าไหร่ครับ
แม่ว่าสิใส่อัน370,000เนี่ย
370,000ไปกลับบ้าน
กลับบ้านแม่ก็ขอเยอะเกิน
389,000
389,000อ่ะ
300,000
เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมขอ
เอางี้ไม่เรา
โทรขอเสีย
ไหนๆเรามาตรงลิงเราโทรหาเสี่ยตรงๆเลย
ลอง แม่เอาคันนี้ไหมถ้าแม่เอาเราโทรให้เลย
เอาแต่ว่าท่านได้ลองขับไม่รู้
บ่ต้องลองแล้วแม่
มาก็ต้องลองยังไงนอกกันแม่ลองขับก็
โทร
โทรตัวรถเสียให้ไหม
<laughs> เดี๋ยวต้องเอามาลองก่อนต้องลองก่อน
ต้องลองก่อนอ๋อ
เขาที่เอามาแล้ววันสักพักทางในบอกกระขาดอีหยังกระขาดแม่ก็สิก็เอาตัวเนาะ
เจ๋งเขาอยู่ศูนย์กลางแม่
แม่
รถทุกคันเจ๋งเลียหมดแล้วสะอาดหมด
ไม่ใช่หมา
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวผมลูกจัดการให้แม่
ไอ้รัก ทุกมุกของเรามันมีลูกค้าที่ขำตลอดเขาต้องเป็น FC มึงแน่นอนนี่คนนี้
สวัสดีครับผมแกไม่ได้ขำมุกผมแกเติมมา
หาว่า หาว่าลูกแม่จังซั่นเด้
ลูกแม่ว่าเป็นคนซัวคือผมหรอกผมรู้อยู่
โอ้ย
แม่ก็เบื้องหน้าผมกับหน้าเล่าเนี่ย
แต่เราก็บ่กิน
แต่ว่าผมนี่เอาทุกอย่างเลย
เบียร์ก็บ่กินเว้ยกระดังว่าจะมาหาว่าลูกแม่เด้สนอกว่า
เอาทุกอย่างที่มันเป็นของมึนเมาแต่ว่าดีแล้วล่ะครับผมอย่าไปเอามันของมึนเมาน่ะมันเป็นของบดี
โง่ อืม เออสอนน้องแน่
สิ่งบดี
เออสอนน้องแน่
กินเข้าไปก็มีแต่เมาแต่ไม่กินแล้วก็
อืม
หาทะเลาะวิวาท
อืมสอนน้อง
เพราะจังสั้นอันแนวบดีเดี๋ยวผมสิรับไว้เองให้น้องเป็นคนดีกับพ่อครับผม
สาธุ
<laughs> จังใดก็เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไอ้รถมาหอดก่อนขับรถมาหอดปุ๊บรถสวยถึกใจราคาแม่อยากได้ส่วนลดเดี๋ยวน้องลูกเจ๋งจัดให้
ถูกใจไม่มีคำว่าแพงถ้ารถสวย
โอ้โห ถูกใจไม่มีคำว่าแพงแม่บอก มันก็อยากลดอยู่หน่อยแม่เนาะ <laughs>
แม่จะขอรถวงก็นั่งรู้
เดี๋ยวจัดการให้แม่เดี๋ยวจัดการให้ต้องมาเบิง
ค่อยมาไปค่อยมาไป
กำลังมาครับผม ส่วนสั่งห่อกำลังบินกลับมาอยู่แม่เอาขึ้นห่อมาเลยสิได้มาลงเร็วๆ
โหมาก็เลย
<laughs> แม่มาจากไหนครับ
มันจะนำโซม
น้ำสวมมาครับผมครับแม่ไม่ต้องกลับบ้านนะครับอยู่มื่อนี้แหละเอารถกลับบ้านจาก2-3 คัน
แม่เอาคันเดียวแม่เสียวไปเก็บขี้ยาง
โอ้ขี่ยางมันหลายเลยแม่ฮะทีมันหลายแม่ก็ใส่ไปจาก3 คันผุนเลยตัวเนาะ
แม่แค่สามเที่ยว
3 เที่ยวบ่3
ก็ได้
เที่ยวมันขี่โดนได้แม่เอารถ6 ล้อบ่รถ6 ล้อผมออกมาขาย
บ่แม่บ่มักมันขี่เข้าตลาดบ่ได้
โอ้บอกมันขี่เข้าตลาดมาได้เอาโอเคแม่แม่บ่เอาก็บ่เอาละ
แก้ขี้ยางเราก็เรียนเสียลูกเอาแก้เขามาเรียนเรียกมาเรียนหนังสือ
อ๋อโอเคครับแม่จังใดก็บ่เป็นหยังดอกแม่ได้ขั้นเดียวก็ดีแล้วเดี๋ยวมาเทื่อหนาป้ายยาไหมนะจำหน้าแม่ไว้แล้ว
ฟอร์จูเนอร์คันต่อไป
ตอนจนฟอร์จูเนอร์ตัวท็อปแล้วแม่เนาะรุ่นเอาใหม่ๆแล้วเนาะแม่เนาะใหม่จาก 2,000 กิโล 1,000 กิโลนี่คือรถใหม่
อืม
ขี่งามนี่แหละแม่มันต้องฟอร์จูเนอร์จังสมกันแม่ระดับแม่แล้วนะ
แม่จะได้นั่นแหละ
เนาะแม่เนาะฟอร์จูเนอร์เนาะ
ความฝันความฝันมันต่อไป
มันบ่ต้องฝันต่อไปเดี๋ยวขั้นนี้ไปแก้ขี่ยางอีกจักประมาณ3 เดือนขายขี่ยางดีขายยางดีมาเอาฟอร์จูเนอร์อีก ต่อไปก็เอามาเอาพาดอีกบัดนี้ แต่ว่าขันแม่ยังบ่พอเดี๋ยวผมสิไปเอาเครื่องบินเจ็ตมาขายอีก ส่วนโต <laughs> ไปเฮ้าเฝ้าไปดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าสิดักเอาโอเคครับผมขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับขอบคุณมากนะฮะถ้าได้รถโดนใจแล้วก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับผมเราดูแลบริการสุดสายตาฮะออกจากเต็นท์ไปก็ไม่ดูแลแล้วนะแม่เด้อ
เขาว่า3 เดือนนี่เลย
รับประกันให้อีก90 วันจ้ะแม่จ๋า
เออ 3 เดือนว่ากันว่า
ครับผมอ่ะลาแล้วครับผมคิดถึงรถสวยรถถูกอย่าลืมคิดถึงที่ไหนครับแม่
อันมังกรว่าสั้นว่าเขาว่า
มังกรนะแม่อย่าไปเต็นท์อื่นเนอะ <laughs> คิดถึงมังกรนะครับผมสวัสดีครับ